สวัสดีค่ะ ชื่อจอยค่ะ เป็นนักเรียนครูดิอรในห้องทักษะการแชทค่ะ วันนี้จะมาเล่าถึง ประสบการณ์ที่เรียนกับครูดิอร ทำไมเลือกครูดิอรเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ เหตุผลง่ายๆนะคะที่เราเห็นครูดิอร ใน Facebook ปุ๊บ แล้วก็ โอ้ผู้หญิงคนนี้ มีอะไรที่น่าสนใจ มีเสน่ห์ แล้วก็ เลยตัดสินใจเข้าเรียนกับครูดิอร สิ่งที่ได้ ในคลาส ที่ครูดิอรสอนนะคะ คือ ได้ความมั่นใจ ได้ความกล้า กล้า ที่จะพูด กล้าที่จะออกเสียงภาษาอังกฤษ แล้วก็เพราะว่าครูดิอรมีวิธีการสอนที่ไม่เหมือนใคร ครูดิอรให้ฝึกพูด ทำคลิปวิดีโอ แล้วก็ส่งให้ครูดิอร จากนั้นครูดิอรก็จะเป็น คนตรวจ ว่าเธอ พูดคำไหน บกพร่องยังไง พูดคำไหนออกเสียงคำไหนผิดถูกอย่างไร ครูดิอรจะมาปรับ คำพูด ให้เรา แล้วก็ได้ฝึกลิงก์คำทำให้รู้วิธีการออกเสียงเหมือนเจ้าของภาษา สามารถฟังแล้วก็สื่อสารภาษาอังกฤษให้ฝรั่งเข้าใจได้มากขึ้น ปกติคนไทยจะออกเสียงเป็นคำๆใช่ไหมคะ ซึ่งทำให้ฝรั่งไม่เข้าใจ บางครั้งก็ ฝรั่งก็ จริงๆก็คือไม่ค่อยเข้าใจ และสิ่งที่สำคัญ ก็คือได้ทำงานเป็นกลุ่ม ได้มีเพื่อนใหม่ ในทำงานร่วมกัน ทำคลิปวิดีโอร่วมกัน แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเอง โชคดีมากที่เจอครูดิอร ครูดิอรเป็น ครูดิอรใส่ใจแล้วก็ สอนละเอียด ใส่ใจลูกศิษย์ คนนี้มีปัญหาอะไรครูดิอรจะปรับแก้ไขให้ตลอด <laughs> ครูดิอรน่ารักมากค่ะ ขอบคุณครูดิอรมากที่ เสียสละเวลา ถึงแม้ว่าจะครูดิอรจะมีงานที่ยุ่งมากๆ แต่ก็ เสียสละเวลาตลอดเพื่อที่จะมาติวให้เรา นี่แหละค่ะ ที่ทำให้รู้สึกโชคดีที่สุด ที่เจอครูดิอร แล้วก็ จะติดตามครูดิอรอีกคลาสอนาคตค่ะ <laughs> คลาสอนาคตของหนู หนูคิดว่า หนูจะมีความ พัฒนา มี การพูด ที่ดีขึ้น หนูมั่นใจในตัวครูดิอรว่า ครูดิอรสามารถทำให้หนูเก่ง และพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ